รวมอาวุธปืนที่สาวกมัทธิวใช้ กระบอกแรกเป็นปืนสไนเปอร์ซุ่มยิงจากประเทศสหรัฐอเมริกาที่มีชื่อว่า CheyTac เอ็ม สองร้อย Intervention ใช้ขนาดกระสุนจุดสี่ศูนย์แปด CheyTac ระบบการยิงแบบ bolt action ความจุกระสุนแมกกาซีน ห้า นัด น้ำหนักโดยประมาณ สิบสอง กิโลกรัม ระยะยิงหวังผล สองพันห้าร้อย เมตร ซึ่งกระบอกที่มัทธิวใช้ มีการติดตั้งปลอกลดเสียง และกล้องเล็งที่สามารถจับความร้อนได้ ในส่วนอาวุธรองของมัทธิวนั้น คือปืนลูกโม่ที่โด่งดังและได้รับฉายาว่าเป็นราชาแห่งลูกโม่ โคไพทอนจากประเทศสหรัฐอเมริกา ใช้ขนาดกระสุนจุดสามห้าเจ็ดแมกนัม ระบบการยิง single action และ double action บรรจุกระสุน หก นัด ซึ่งมัทธิวได้ใช้อาวุธชิ้นนี้เป็นอาวุธรอง และกระบอกสุดท้ายคืออาวุธฉุกเฉิน เดอริงเจอร์ เป็นปืนพกขนาดเล็กจากประเทศสหรัฐอเมริกา ใช้ขนาดกระสุนจุดสองสอง ระบบการยิง single action มีจุดเด่นคือน้ำหนักเบา ลำกล้องสั้น พกพาได้สะดวก ซึ่งมัทธิวได้ใช้ปืนกระบอกนี้ในตอนที่รู้ว่าไม่สามารถเอาชนะโยฮันด้วยมือเปล่าได้ ก็จบกันไปแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์และติดตามกันด้วยนะครับ